ตัวเอง
จะมีอะไรก็แล้วแต่จะเดือดร้อนอะไรก็ไปหาเบิ้มละโวได้นะครับ
อ่ะ
เบิ้มเวทีไทยเบิ้มเวทีไทย
เขาช่วยเหลือ
ครับผมและแกจะหลบเลยถ้าบอกก่อน
หรือว่า เบิ้มละโว
อ่ะฟังเพลงจากคุณพรชัยครับ
ครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาใหม่ๆสดๆร้องเวทีนี้เป็นเวทีแรก <laughs> ชื่อเพลงบ่าวเฒ่าโดนเท รุ่นใกล้เกษียณยังเพียรเรื่องรัก เด็กน้อยมาทักเลยรักหมดใจ ไม่ทันระวังองค์ ก็เลยลงไหลหลอกดูเครื่องในของวัยสว บ่าวเท่าโดนเทเดินเสทลา ต้องหลั่งน้ำตาท่วมจนล้น บ่อ ช้ำใจ ตอนแก่ อนาถแท้หนอเพื่อนวัยสวขอให้ระวัง บอกเราว่ารักกับคนหนุ่มมีแต่กลุ้มใจคุยกับสูงวัยอุ่นใจเสียจัง เลยลืมพอสอเกิดเพลิดเพลินผวังรู้ตัวอีกครั้งนั่งกินน้ำตา เพื่อกันเพื่อนไว้ไกลเกษียณ ขยันมันเพียรเข้าวัดเข้าวาง ห้ามมองแม่ชีเดี๋ยวมีปัญหาตั้งใจตั้งตาไหว้พระสวดมนต์ คงจะได้ให้กำลังใจกันทาง YouTube เร็วๆนี้นะครับเพิ่งจะทำดนตรีเสร็จสดๆร้อนๆก็เอามาร้องวันนี้เลย บอกเราว่ารักกับคนหนุ่มมีแต่กลุ้มใจคุยกับสูงวัยอุ่นใจเสียจัง เลยลืมพอสอเกิดเพลิดเพลินผวังรู้ตัวอีกครั้งนั่งกินน้ำตา ขอเตือนเพื่อนชายวัยไกลเกษียณ ขยันมันเพียรเข้าวัดเข้าวาง ห้ามมองแม่ชีนะเดี๋ยวมีปัญหาตั้งใจตั้งตาไหว้ พระสวดมนต์
สิ้นเสียงเพลงเสียงปรบมือให้กับศิลปินครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพลงนี้ชื่อเพลง
ถือเป็นกำลังใจ
เบาเท่าโดนเทนะฮะ
เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งอัดเสร็จบันทึกเสร็จ
ใช่ ยังไม่ได้บันทึกเลยเพิ่งจะทำดนตรีนัก
อ๋อเพิ่งทำดนตรีเสร็จยังไม่ได้เข้าห้องอัดเสียง
ใช่นักดนตรีเพิ่งส่งคน arrange เพลงเพิ่งจะส่ง sound มาให้
โอ้เป็นเพลงใหม่ๆเลย
บอกว่าจะเอามาร้องวันนี้
ครับ
ก็ติดตามได้ที่ไหนครับ
ผม ที่ตามทุ่งไห่ทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้แหละ
อ๋อแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้
<laughs> มันยังไม่ได้ลงอะไรเลย
ยังไม่ลง YouTube ยังได้ปล่อย
ยังไม่ลง เออ
ครับผมพอ
ยังไม่ได้ปล่อยตอนนี้
ครับ
จริงๆแล้วหาเจ้าของที่จะร้องเพลงนี้อยู่ผมไม่ได้กะจะร้องเองหรอก
อ๋อแต่งเอาไว้
อ๋อ
เขียนเอาไว้ใช่ใช่
เพื่อที่จะหาผู้ที่มีความสามารถและเสียงดีร้อง
ใช่
ครับ
ใช่ครับผมครับ
นะฮะอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับผม
กับงานเพลง
อ่าฮะ